ผมคิดว่าการแต่งแนว loft เนี่ยมันมันคือโชว์ความเป็นสัจจะวัสดุอะครับแล้ววัสดุนั้นๆมันก็บางครั้งมันก็ดู low maintenance นะคือผมอยู่มาสามปีแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าบ้านก็ยังไม่ค่อยดูเก่านะครับง่ายๆคือมันเก่าในวันแรก
สวัสดีค่ะทุกคน สถานการณ์ไม่ค่อยดีแบบนี้ทุกคนก็คงจะคิดถึงที่เที่ยวดีๆ บรรยากาศดีๆกันใช่ไหมคะ ถามแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าอ้อมพามาเปิดที่เที่ยวนะ อ้อมพามาเปิดบ้านเหมือนเดิม แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านแบบให้ feel รีสอร์ทสุดๆไปเลยอะสไตล์ Industrial Loft ดูบรรยากาศด้านหลังทุกคนเหมือนแบบอยู่วิลล่าที่เขาใหญ่อะไรแบบนั้นเลยไปค่ะ ไปดูกัน เข้ามานะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะทุกคนค่ะนี่คือ
บสวัสดีครับคุณอ้อมสวัสดีครับ
พี่นนท์แล้วก็พี่แป้งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
สวัสดีครับ ใช่
นะแล้วก็พี่นนท์ได้ค่ะว่าบ้านหลังนี้พี่นนท์สร้างเองกับมือเลย
โอเค อ่าสร้างเองกับมือใช่ใช่ครับก็ที่จริงครอบครัวเราทำงานด้านนี้ด้านนี้ก็คือทางพี่ชายผมเองเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็ผมเองเป็นวิศวกรแล้วก็รับเหมาก่อสร้างด้วยน้องสาวก็เป็น interior designer ก็เลยเออเราเราร่วมมือกันหลังนี้น่าจะเป็นหลังแรกเลยที่ทำงานร่วมกันสามสามคน
อ๋อเราเป็นธุรกิจครอบครัวไปเลย
นะครับ ประมาณนั้นแต่คนละบริษัทคนละบริษัทอ่า
พอหลังจากหลังหลังจากหลังนี้ก็คือจะมีงานแบบที่ทำร่วมกันต่อเนื่องมาเป็นบ้านลูกค้า
มีมีครับก็เริ่มมีมีให้เข้ามาเรื่อยๆละหลังจากที่เห็นผลงานกันอ่า
มาทางนี้นะทุกคนครบวงจร
ครับ
อ่ะแล้วก็จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงอะคะบ้านหลังนี้ทำไมเราถึงเลือกที่นี่เพราะที่นี่ไม่ใช่การ
<laughs> อืม
renovate แต่เป็นการทุบสร้างใหม่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จริงๆบ้านเนี้ยบ้านเก่ามันเป็นมันเป็นบ้านเหมือนในหมู่บ้านนี้แหละก็คือเป็นบ้านที่พี่อยู่มาตั้งแต่เกิดและสามสิบปีก็พอแต่งงานกันปุ๊บจริงๆช่วงหนึ่งอะย้ายออกไปอยู่คอนโดก่อนแล้วก็พอจุดถึงจุดหนึ่งรู้สึกตัดสินใจว่าเออมาสร้างบ้านละกันเพราะว่าบ้านพ่อพี่ก็อยู่แถวนี้อะไรเงี้ยจะได้มาอยู่ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ก็เลยอ่ะตัดสินใจมาทุบบ้านเก่าที่เคยอยู่ตรงนี้แล้วก็สร้างใหม่
อืม
อืมก็คือจริงๆแล้วมีหลังนี้ที่อยู่ตั้งแต่เด็กแล้วก็มีบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอีก
ค่ะ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ที่จริงที่จริงเริ่มมาสักห้าปีที่แล้วแหละครับก็ work กันพอตัดสินใจว่าจะมาอยู่เนาะก็เริ่ม work กับทางพี่ชายแหละครับว่าเราต้องการ mood and tone ประมาณอย่างที่ที่อ้อมเห็นเข้ามาจากบ้านเนี่ยก็เห็นความสีดำแล้วที่จริงพี่เป็นคนชอบสีสีดำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการตกแต่งแบบแนว เอ่อเขาเรียกว่าแนว Industrial Loft นะฮะก็คือโชว์เหล็กโชว์อะไรด้วยความที่เป็นวิศวกรแหละก็ชอบความดิบๆนิดนึงนะครับมีความ loft มีความเอ่อถ้าเกิดดูสังเกตเดี๋ยวจะพาเดินในบ้านต่อเนาะ ก็จะเห็นว่าเราจะโชว์หัวน็อตโชว์อะไรต่างๆนะครับพื้นที่ที่เราออกแบบให้มันมี double ceiling นะครับแล้วก็มีการ connect กันระหว่างโซนโซน living โซน dining แล้วก็โซน pantry
แบบเป็น Open Plan ไปเลย
Open plan ไปเลยนะครับเพื่อให้เห็น activity ในตัวบ้านเองกลางบ้านเองเนี่ยก็เราก็มี requirement แหละที่ที่จะให้ทางพี่ชายช่วยออกแบบคือด้วยความที่ชอบบ่อปลาก็เลี้ยงเลี้ยงปลากลางบ้านเนาะแล้วก็มีต้นไม้นะครับเพิ่มความเขียวดู soft ขึ้นนิดนึงมีความเขียวในตัวบ้านนะครับ
เพราะจริงๆแล้วไอ้ courtyard ตรงกลางเนี่ยถ้าอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าเราไม่ได้ทำเอาสวยเฉยๆแต่จริงๆคือมันเป็นพื้นที่ที่เราใช้งานจริง
อ่า เป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันนะครับก็ปาร์ตี้กันบ่อยเพื่อนๆก็มากินบงกินเบียร์กันที่นี่
ๆใช่
แรกๆที่แบบเปิดบ้าน
อ๋อพื้นที่นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ก่อนช่วงโควิดนะฮะช่วงโควิดไม่ไม่มีไม่มีไม่ต้อง
ใช่ใช่
ไม่ต้องกลัวเลย
ไป
ข้างในเขาก็จะดู soft ลงมานิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็ดูไม่ดิบเหมือนข้างนอก
ใช่ก็เพิ่มความเป็นภรรยาเข้าไปพอสมควร
ตอนแรก
ขอขอ
นะครับอ่า
ก็ตีตอนแรกก็ตี
เองหรือเปล่าพี่แป้ง
อ่า
กันเยอะเหมือนกันค่ะ
เพิ่มความเป็นภรรยาเข้าไปพอสมควรก็ที่จริงตรงนี้ก็จะเป็น Open Plan ละครับ
ค่ะ
ฟังก์ชัน base เองก็จะมี living and dining เนาะเราเราเราเจาะทะลุถึงกันแล้วก็มีโซนที่เป็น double ceiling ตรงนี้นะครับลามไปถึง pantry ด้านหลังนะครับก็เอาไว้ทำอาหารกันเบาๆเป็นเหมือนกึ่งกึ่งครัวยุโรปนะครับว่าเราจะมีครัวด้านหลังเป็นครัวไทยเพื่อใช้ผัดใช้อะไรในการที่มีกลิ่นเยอะเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังหมด
อ๋อใช้งานหนักอีกทีหนึ่งก็คืออยู่ด้านในแต่ว่าโซนที่ใช้เยอะที่สุดในบ้านก็น่าจะเป็นโซน
อ่า ใช่ประมาณนี้อืม โซนนี้แหละครับโซนนี้ก็แทบจะเป็นพื้นที่ที่อยู่เยอะที่สุดเพื่อนๆก็มากันตรงนี้แหละบางที work from home ก็มานั่งทำงานกันตรงนี้แหละก็แทบจะเป็นคาเฟ่แมว <laughs> ไปในตัว
ก็คือนั่งทำงานตรงนี้ด้วยนั่งกินข้าวก็ตรงนี้ด้วยบางทีมีปาร์ตี้เย็นๆก็ออกไปนั่งข้างนอก
ไปในตัวเออ นะครับ เออมาบ่อยๆผมจะเริ่มเก็บเงินละนะครับ
เอาเพื่อนๆฟังไว้นะคะ
โอเค ครับ <laughs> แล้วก็เป็นพวกห้องน้ำฮะห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำ powder
เขาเป็น powder room สำหรับแข
นะ ครับ powder room
ก
สำหรับแขกก็มีไม่มีโซนอาบน้ำอะไรนะครับก็เป็นโซน ใช้ใช้สอยเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับประมาณนี้
แต่ว่าฟังก์ชันใช้สอยอ้อมไม่ได้เห็นแค่เท่านี้คืออ้อมเห็นฝั่งตรงข้ามด้วยที่เขาจะทำเป็นบ้าน
อืม อ่าฝั่งฝั่งอ่าโอเค
เอ๊ะเรียกว่าอะไรรูปตัว H
เป็นตัว H นะครับเป็นตัว H คือฝั่งตรงข้ามเองก็เราเรามีการออกแบบนะครับที่จะให้เป็นพื้นที่ของเอ่อพ่อแม่ พ่อแม่เอ่อพี่ก็เข้ามาอยู่บ้างกับสลับสับเปลี่ยนกับเอ่อพี่ชายอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีห้องเล็กๆห้องนึงเอาไว้เลี้ยงแมวนะครับเพื่อกันโซน
ห้องนี้รู้เลยว่าใครขอมา
เอ่อ ภรรยาเหมือนกันนะครับก็ไปเลี้ยงแมวกักนะครับตอนกลางคืนเขานอนที่นั่นตอนกลางวันเขาอาจจะมาเล่นที่นี่กันบ้างอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นอ่า
อ๋อ ก็เหมือนกันกึ่งๆกันอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลย คุณพ่อคุณแม่พี่แป้งก็คืออยู่อีกหลังหนึ่งส่วนคุณพ่อคุณ
ใช่
ใช่
แม่พี่นนท์ก็คืออยู่หลังเดียวกัน
ใช่มาอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณอ้อมขึ้นไปข้างบนหน่อยเนาะเดี๋ยวจะอธิบายฟังก์ชันกันต่อนะครับ อืม
นี่คือความเหมือนรีสอร์ทที่อ้อมบอก เพราะว่าพอเราเดินขึ้นมาเราก็จะเจอกับโถงทางเดินที่แบบเหมือนอยู่โรงแรมนะ
อืม <laughs> เป็น corridor
อยู่โรงแรมมากเลยพี่นนท์
ครับเป็น corridor ที่แจกแจกเข้าหลายฟังก์ชันต่อนะครับก็มาห้องนี้ก่อนก็ตรงนี้ก็เป็นห้อง guest นะครับที่เราเราทำเอาไว้เพื่อมีมีใครมาเป็นเพื่อนเพื่อนมาบ้านเอยหรือญาติพี่น้องมานอนได้นะครับก็จะมีทั้งมีมีตู้เสื้อผ้ามีห้องน้ำในตัวนะครับ
อ๋อ ก็ทำเหมือนเป็นหนึ่งห้องนอนเล็กๆไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับก็มีโต๊ะทำงานให้แล้วก็มีวิวจะ take side เข้าไปที่ต้นไม้ตรงกลางบ้านจะสังเกตว่าบ้านทุกบ้านหลังเนี้ยมุมทุกมุมจะเข้าไปที่กลางบ้านหมดเราจะเห็นเหมือนกับเป็น
อืม
private view ของเราประมาณนั้น
อืม
อ่ะโอเคครับก็พอ corridor เนี้ยครับก็แจกเข้าฟังก์ชันห้อง guest เสร็จเนี่ยก็จะ ขยับมาที่อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น corridor ที่เราเห็น เห็นต้นไม้อยู่กลางบ้านนะครับเป็นต้นไม้อยู่กลางบ้าน
อ๋อมีคำถามพี่นนท์ว่าแบบบ้านพอตัวบ้านมันมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเปิดช่องเยอะมากๆเนาะแล้วเราก็มีการเล่นกระจกด้วยแต่ด้วยอุณหภูมิบ้านเราอ่ะมันมันร้อนไหมคะจริงๆแล้ว
อืม ครับ ที่จริงร้อนครับบ้านเมืองไทยเราเรารู้อยู่แล้วว่าร้อนที่จริงก็อย่างตัวนี้เองเนี่ยเราเองก็ ด้วย base ที่เป็นวิศวกรด้วยเป็นเป็นผู้รับเหมาก็เลยทำการ study ครับพวกกระจกที่เป็นกระจกที่เรากันความร้อนเข้ามาในตัวบ้านตัวนี้ก็เป็นเคสแรกเลยที่เราเราทั้ง import ทั้งออกแบบตัวอลูมิเนียมกันนะครับแล้วเอามาลองใช้ดูก็เป็นเป็นสิ่งที่เราทำการวิจัยจนกระทั่งตั้งบริษัทได้อ่า
ซึ่งก็คือจริงๆบริษัทเราก็คือแบรนด์ชื่อยี่ห้อ Baanyen แหละค่ะก็คือบริษัทที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือหลักๆเนี่ยถ้าน้องอ้อมลองสังเกตกระจกมันจะมีอยู่สองชั้นแล้วมันมีช่องว่างตรงกลาง
อืม ครับ อืม
น่ะ
คล้ายๆพวก
เห็นจากตรงนี้ได้เลย
ใช่
อ่
ใช่อืม
ดูจากตรงนี้ได้เลยก็คือคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับพวกกระติกน้ำหรือว่าแก้วเก็บความเย็นที่มัน
า
อืม
เป็นแก้วสองชั้นก็คือว่าเราเก็บความเย็นไว้ในบ้านแล้วเราก็กันความร้อนจากนอกบ้านที่เข้ามาข้างใน
เอาแต่ห้องทำงานนี้ก็น่ารักมากเลยแต่คือคือสองคนทำงานด้วยกัน
ใช่ห้อง
ใช่ก็
ใช่ไหมคะที่นี่
เดียวกัน
อืมเป็นการดีเหมือนกันเพราะว่าเราทำตอนที่บ้านเอ่อประมาณอยู่ประมาณสามปีนะครับก็โดนโควิดไปก็ปีครึ่งละนะฮะทำให้เรามีโอกาสในการ work from home ค่อนข้างเยอะ
อื
นะครับก็การที่มีบ้านแล้วเอ่ออยู่แบบมีสิ่งแวดล้อมที่ดีในการทำงานเนี่ยมันก็ช่วยให้เราผ่านเรื่องยากๆไว้ได้ช่วงโควิดที่ผ่านมาประมาณนั้น
ม แล้วก็แบ่งฟังก์ชันที่เหลือออกเป็นมีอีกสามห้องย่อยซึ่งนี้ก็จะ
ค่ะก็คือห้องนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายก็จะมีพวกอุปกรณ์ลู่วิ่งอะไรอย่างนี้
ครับ
อ๋
อ่า
ทั่วๆไป
อ
แล้วก็จะมีตัวห้องเก็บของห้องพวกเอ่อเก็บตัวสายไฟฟ้าตัวตัวหม้อแปลง
ตู้
ตู้ไฟ
ตู้
ตู้ไฟ
อ่
ตู้ไฟใช่ค่ะ
ตู้ไฟ
า
อ่าพออันนี้เป็นห้องห้องนอน master bedroom นะครับแล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำ master นะครับก็เราก็มี bathtub อะไรเงี้ยแหละแต่ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้
ทุกบ้านทุกหลังค่ะ
<laughs> เท่าไหร่ เท่าไหร่เออนะครับแล้วก็มีโซนโซนเปียกโซนแห้งนะครับทั่วไปแล้วก็มีตัว built-in ที่เป็น เป็นเอ่อเคาน์เตอร์
อืมซึ่งจริงๆแล้วจะเห็นว่าแบบทั้งส่วนกระจกทั้งส่วนเคาน์เตอร์เองเนี่ยซ่อนที่เก็บของไว้เยอะมาก
หินเทียมตัวนี้อ่า ซ่อนไว้ซ่อนไว้มีแกะมีอะไรหมด
กระจกเปิดได้ทุกบานเลยใช่ไหม
เอ่อเกือบครับประมาณครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะก็ซ่อนพวกอุปกรณ์อาบน้ำอะไรข้างในหมดจะได้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ
อืม
แล้วห้องนี้ก็คือ requirement พิเศษเราเลยก็คือเราอยากได้ตู้
เราเลยก็คือ
เรา
เรา
พี่แป้ง
อ่ะ
<laughs> ผู้หญิงอะ
ตู้เนี่ยทั้งเก็บของเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าคือจะสังเกตเห็นว่าห้องนี้จะตู้ค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
อ๋อแล้วว่า
ก็คือเป็น learning มาจากตอนอยู่คอนโดแหละเก็บของไม่พอ
closet มันก็ยาวมาตั้งแต่ตั้งแต่หน้าประตูทาง่เข้า
ใช ใช่
ใช่
บ้านแล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้ก็ยังเป็น
มาโซนนี้
walk in closet อยู่
ใช่
ใช่
อื
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ผมมีแค่นี้ฮะไม่ไม่เยอะ
ม อ่าทุกบ้านทุกบ้านเหมือนกันค่ะพี่นนท์ทุกบ้าน
ครับอ่า อืม
ส่วนพี่แป้งก็คือตั้งแต่ตรงนี้ยาวจน
ใช่
ยาว
ถึงนะโอเคอ่าได้ไหนๆเขาก็ไม่ได้มีส่วนช่วยออกแบบ
ทางนี้
โอเคครับ
ค่ะแต่ห้องนี้ห้องนี้เราภูมิใจนำเสนอเพราะห้องนี้คือห้องที่พี่ได้ได้ช่วยร่วมออกแบบเยอะที่สุดแหละ
อ่า
อ๋อ
อืม
เนาะ
อุ้ยห้องนี้น่ารัก
อืม
ค่ะห้องนี้มันก็จะแบบสีพาสเทลขึ้นดู soft ขึ้นแล้วเริ่มมีสีสันในห้องมากกว่าตัวบ้านส่วนอื่นๆแล้วก็จะเริ่มมีแบบของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆมีตุ๊กตามาตั้งได้บ้างไม่งั้นปกติก็คือโดนเก็บเรียบหมดทุกห้อง
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วสไตล์ที่พี่แป้งชอบจริงไม่ใช่ industrial แบบพี่นนท์ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ตอนแรกก็ก็ตีกันเยอะอยู่เหมือนกัน
ลบลบตาค่าฟัน
อ๋อแต่สุดท้ายแล้วก็คือห้องเนี้ยอ่ะฉันขอเถอะ
ใช่ก็คือแบ่งกันใช่
แต่ว่ามุมนี้อ้อมสนใจมากเลยจริงๆมุมนี้มันเหมือนโรงแรมมากเลยคือมันเกิดจากแนวคิดอะไรอะคะอันนี้ใคร
อืม
request ก่อน
อันนี้พี่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ก็คือดูมาจากใน
อืม
Pinterest เนี่ยแหละ เพราะว่ามันเหมือนกับเออเห็นรูปแล้วชอบ
อ่า
รู้สึกว่าเออบางทีเราก็มีวันกลางวันเนาะเราไม่ได้อยากนอนบนเตียงเราอยากให้นั่งอ่านหนังสือกลิ้งไปกลิ้งมา
อืม
ตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนโซนที่เราแบบเออนั่งเห็นวิวต้นไม้ข้างนอก แล้วก็เหมือนกับเออพักผ่อนชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็น daybed นะครับตัวนี้คือ
ซึ่ง
daybed
ซึ่งก็เอาจริงๆแล้วมันคือแบบเป็น
อ่า
courtyard อีกอันหนึ่งอยู่ข้าง
ใช่
ใช่
บนบ้านใช่ไหม
ค่ะ
แต่ concept เดิมคือเราต้องการ private view ถ้าเกิดสังเกตถ้าอ้อมเห็นเลยเรามีผนังทึบปิดหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ปิดถึงหลังคาบ้านหลังนั้นเลย
อืมใช่
ใช่ใช่ใช่เพื่อไม่ให้เห็น activity ไม่เห็นเอ่อ
เพราะไม่งั้นบางทีเราออกแบบมาไปเห็นวิวที่เป็นบ้านข้างๆอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่วิวที่เราเลือกเองเนาะอย่างนี้ก็คือเราสามารถ
อืม
control ได้หมดว่าเราอยากให้มันเห็นอะไรมุมไหนหน้าตาเป็นยังไง
อืม ครับ
มันคือการสร้างวิวของตัวเองนั่นเอง
ใช่
ใช่ประมาณนั้นนะ
เนี่ยมันเหมือนวิลล่าเพราะวิลล่าก็ทำแบบนี้กันใช่ไหมคะ
อ่า โอเคก็ตรงนี้ก็เป็นประตูที่เราสามารถ ที่จะออกไปในเอ่อที่ระเบียงข้างหลังได้นะครับ
ว้าวแล้วก็ย้อนกลับไปตรงกลางบ้านเหมือนเดิม
อ่า ใช่แล้วก็มีบันไดที่กลางบ้านเนี่ยที่จะย้อนลงไปข้างล่างได้ประมาณนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องขโมยครับก็ที่นี่หมู่บ้าน
ใช่
Security ดี
แล้วจะปีนเข้าจากทางไหนนี่ก็คือปีนไม่ได้นะทุกคนปีนไม่ได้แต่ต้องเป็นงูเท่านั้นที่จะขโมยได้
ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ อ่า
แล้วตรงนี้บางทีเราก็มีมาปาร์ตี้กันบนนี้บ้างถ้าชิลๆเอาเบียร์อะไรขึ้นมานั่งกินตอนกลางคืน
ประมาณนี้ อ่า
เออ
มันก็จะค่อนข้างเย็นค่ะ
ต้องเก็บค่าเช่าแล้วล่ะ
ใช่เก็บค่าใช้ครับเก็บค่าใช้
จริงๆจากที่เดินบ้านมาทั้งหมดนะคะพี่นนท์พี่แป้งคือจะเห็นว่าแบบด้วยความเป็นวิศวะของตัวเองเนาะเอาของใหม่มาลองในบ้านเยอะมากเลยใช่ไหม
ครับ อืม อืมใช่ด้วยด้วยส่วนหนึ่งผมผมอยากทดลองหลายเรื่องแล้วก็มันเป็นเรื่องของนวัตกรรม คือต้องบอกว่างานก่อสร้างเราใช้วัสดุเดิมๆกันมาหลายปีนะครับแล้วก็ไปเอ่อเจอหลายๆอย่างมาก็เลยอยากเอามาทดลอง บางอย่างในบ้านตัวเองที่ไม่กล้าทดลองกับบ้านลูกค้าเราบอกงั้นละกัน
อื ม
นะครับที่บอกอ้อมไปก็พวกผนังโฟมเนาะเราพูดถึงผนังโฟมเราพูดถึงกระจกสองชั้นที่เป็นกระจกฉนวนนะครับก็ที่จริงก็มีอีกตัวหนึ่งที่ระบบผนังบ้านเราเนี่ยก็เราออกแบบเป็นสองชั้นสองชั้นเหมือนกันนะครับข้างนอกทั้งหมดนะครับออกแบบเป็นสองชั้นคือชั้นในเนี่ยก็เป็นเป็นผนังโฟมที่บอกอ้อมไปนะครับข้างนอกเราเป็น
หมายถึง
cladding cladding แล้วชั้นกลางเรามีเอ่อเป็น membrane ปูเอาไว้กันน้ำน้ำซึมผ่าน membrane คือเป็นคล้ายๆกับเป็นแผ่นไปแปะทับผนังโฟมอีกทีนึงนะครับแล้วก็เวลาน้ำเนี่ยน้ำมีโอกาสลอด cladding เข้ามา ก็จะปะทะ membrane มันจะไม่ซึมเข้ามาข้างในบ้าน
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะไล่น้ำออกด้านตีนตีนของผนัง เราจะมีรูกรีดเป็นช่องยาวๆเอาไว้ให้เพื่อให้น้ำเราระบายออกได้
แล้วก็มีไอตัว
ประมาณนั้นอ่า
metal sheet ที่เราเห็นเหมือน facade เนี่ยมาบังพวกส่วนพวกนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ มาบังมาบัง membrane อีกทีนึงแล้วก็จะมีช่องอากาศเล็กๆประมาณสิบเซนอยู่ในช่องผนังอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งช่องอากาศเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง membrane กับกับ metal sheet ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ แล้วอ้อมสังเกตเห็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบสถาปนิกวิศวะอะไรอย่างเงี้ยจะชอบชื่นชอบสไตล์ Industrial Loft เป็นพิเศษ
ครับ
อันนี้มันมีเหตุผลที่แบบเป็นหลักการหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้ มันจะชอบความแบบโชว์
อืม
material ของวัสดุนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงผมว่าครึ่งครึ่งนะครึ่งหนึ่งเป็นความชอบส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นทั้งสถาปนิกเองหรือทั้งเจ้าของบ้านเองนะครับกับอีกครึ่งหนึ่งของเหตุผลเองเนี่ยผมคิดว่าการแต่งแนว loft เนี่ยมัน มันคือโชว์ความเป็นสัจจะวัสดุอะครับ
อืม
แล้ววัสดุนั้นๆมันก็บางครั้งมันก็ดู low maintenance นะคือผมอยู่มาสามปีแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าบ้านก็ยังไม่ค่อยดูเก่า อย่างเช่นเหล็กแผ่นเหล็กที่อยู่ด้านนอกบ้านเนี่ยก็ผ่านมาสามปีไม่มีคราบ ไม่มีอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งไอ้ผนัง loft ตัวนี้เองก็มีแค่ซีด นะครับไม่ได้แบบมี crack แตกร้าวหรือสีร่อนเหมือนกับบ้านที่ทำด้วย conventional อะไรประมาณนั้นนะครับง่ายๆคือมันเก่าในวันแรก วันแรกออกแบบเสร็จว่ามันเก่าแล้วเออแล้วพอเราอยู่ๆไปมันจะมีรอยร้าวรอยแตกอะไรนิดหน่อยผมก็รู้สึกไม่ไม่รู้สึกขนาดนั้น
มองไม่เห็น
อ่า
อ่าไม่รู้สึกขนาดนั้นในใน defect เหล่านั้น
ซึ่งบ้านหลังนี้เองอะค่ะพี่นนท์พี่แป้งอะย้ายมาอยู่จากที่บอกข้างบนสามปีแล้วเนาะ
อืมครับ
เนี่ยพี่นนท์พี่แป้งในฐานะที่อยู่ในวงการก่อสร้างเองเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากบ้านหลังนี้บ้าง
ที่จริงก็เจอหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เรา expect ว่ามันจะดีแต่มันไม่ดี นะครับเช่นไอตัวผนังตัวโชว์เนี่ย แมสของบ้านที่เป็นผนัง metal sheet สีดำเองเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราประเมินผิดเรื่องความร้อนจริงๆเราคิดว่าเรามีผนังสองชั้นแต่ว่าความร้อนที่มัน
อืม
penetrate มันทะลุเข้ามาเนี่ยมันมหาศาล จนทำให้ความร้อนชั้นสองเนี่ย มาก มากนะครับก็เป็นจุด failure ที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็ต้องหาทางแก้ผมเองก็ไปหาพวกพัดลมโซลาร์โซลาร์เซลล์มาใส่เพื่อให้ช่องว่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ มีอากาศดูดอากาศร้อนออกไปให้มากขึ้นพอใส่แล้วก็ดีขึ้นฮะแต่ว่าถามว่าเป็น design failure ไหมเป็นแล้วเราก็จะไม่กล้าที่จะใช้ กับบ้านลูกค้าของเราอยู่แล้วอ่าประมาณนั้นอ่า
ปัจจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันเกิดจากความเป็นเมทัลชีตบวกกับสีดำ
ใช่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 
นะคะซึ่ง อะไรก็เอาไม่อยู่ละทีนี้อันนี้ติดพัดลมดูดอากาศช่วยก็คือช่วยได้
ใช่แต่ ช่วยได้พอสมควรครับแต่ถ้าจะใช้จริงๆมันมีแนวทางในทางวิศวกรรมที่เราก็เจอคำตอบแล้วล่ะ
ขอความรู้เลย
ว่าเราอาจจะต้องมีความกว้างของช่องผนังให้มากขึ้นเพราะถ้าเกิดเราเอาเผาแดดเผาไปที่ผนังด้านนอกให้ร้อนเนี่ยมันจะเกิด diff ของอากาศระหว่างข้างนอกกับข้างในครับถ้าเกิดมีช่องว่างของอากาศมากพอมันจะทำให้ลม flow
อื
แล้วลม flow เนี่ยแหละคือตัวฉนวนชั้นดี
ม ซึ่งเราเราเว้นไว้แล้วแหละแต่ว่ามันไม่
นะครับ ไม่พอไม่พอประมาณนั้น
ที่ดินบ้านหลังนี้ค่ะเขามีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตารางวาพื้นที่
เอ่อร้อยสามสิบตารางวา
อืม
ใช้สอยเฉพาะตัวบ้านกี่ตารางเมตรคะ
ประมาณสามร้อยห้าสิบตารางเมตรค่ะ
ครับสามร้อยห้าสิบ
ใช้งบประมาณการก่อสร้างไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เอ่อประมาณสิบล้านค่ะ
สิบล้านรวม
สิบล้านบวกสองอ่ามี interior อีกสองล้านประมาณนั้นอ่าครับ
อ๋อ interior ทั้งหลังนี่คือสองล้านบาทจบ
สองล้านครับโดยประมาณโดยประมาณ
อันนี้คือตัดค่าแรงตัดค่าอะไรพวกนั้นแล้วหรือเปล่าหรือว่ารวมแบบถ้าสมมติว่าคนสมมติคนดูอยากได้บ้านแบบนี้เลยเนี่ย
ครับ
สิบล้านเอาอยู่ไหมคะถ้าถ้าไม่ใช่ผู้รับเหมาเองนะ
อยู่ครับอยู่ อยู่อยู่อยู่ผมผมผมทำเอาบริษัทผมมาทำเองก็จริงแต่ผมก็ต้องจ่าย <laughs> ตามจริงเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวจะโดนคนเอ็ดเอาได้นะครับก็ก็ต้องก็ต้องจ่ายตามจริงจ่ายตามจริง
อ๋อก็สิบสองล้านรวมเฟอร์นิเจอร์แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้ทั้งหลังรวมทั้งภายนอกภายในอันนี้คือออกแบบโดยพี่เบนซ์ที่เป็นพี่ชายพี่นนท์เองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าพี่เบนซ์ครับก็คุณนฤชานะครับบริษัท iLight Design Studio นะครับแล้วก็ก่อสร้างโดยบริษัทผมเองนะครับก็อิด Design and Construction ก็รับงานพวกงานบ้านนี่แหละฮะแล้วก็งานพวกที่ต้องโคสถาปนิกเยอะๆอะครับพวกงานสวยงามงานพวกโชว์รูมงานออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ออกแบบ interior โดยน้องสาวนะครับบุ๊กนะฮะชื่อบุ๊กแล้วก็ชื่อบริษัทชื่อคัชนะครับคัชสตูดิโอนะครับอ่าประมาณนั้น
อืมก็คือครบวงจรเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจอิดไว้นิดนึงบริษัทก่ออิฐเองอันนี้คือรับ renovate ด้วยไหมคะ
ก็อิดไม่รับ renovate ครับที่จริงจะบอกว่าไม่รับก็ไม่เชิงคือคือรับได้แต่ขึ้นอยู่กับ sizing ของของของงานนิดนึงเพราะว่าเราเราเองมีการจัด resource ของคนตั้งแต่เป็น project manager นะครับมีทั้ง site engineer office engineer cost engineer อะไรเงี้ยครับ foreman เข้าไปที่หน้างานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องยึดโยงกับไซส์ของงานนิดนึงว่าต้องมีมูลค่าประมาณสามสิบล้านขึ้นไปโดยประมาณที่เรารับงานกันอยู่ทุกวันนี้ถ้า renovate อาคารทั้งอาคารแล้วมูลค่าถึงประมาณนี้เนี่ยก็ก็เรายินดีมากๆอยู่แล้วครับ
อืม อืมนะยังไงก็ถ้าเกิดข้อมูลตรงกันเนาะลองติดต่อไปได้
ครับ ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับน้องอ้อม
ได้ไหมคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่นนท์พี่แป้งมากๆเลยนะคะพาไปดูก็อิ่มเอิบเหมือนกันเหมือน
ได้ครับ ขอบคุณครับ ยินดีมากๆเออ
เหมือนได้ไปเที่ยวอีกรอบหลังจากไม่ได้เที่ยวมาประมาณสองปีได้
ครับโอเค
แล้วอ้อมต้องขอบคุณสปอนเซอร์อ้อมด้วยนะคะขอบคุณ Land and House ที่พาเรามาค้นหาไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดใครชอบสไตล์ loft เนาะไม่ว่าเป็น modern loft ก็ดี Industrial Loft แบบนี้ก็ดีอย่าลืมบ้านปูน loft นะคะผนังปูนตกแต่งสวยมากเนียบมากยังไงไปดูกันได้ค่ะแล้วก็อาทิตย์หน้าอ้อมจะไปหลังไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้อ้อมกับพี่บุ๊คพี่แป้งไปก่อนทุกคน
ครับสวัสดีครับ